สวัสดีครับ ผมช่างจร เก็บทุกหยดจบทุกงาน วันนี้ผมจะพาไปดูโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศแอร์ Tasaki ที่จังหวัดสมุทรปราการ บนพื้นที่ 50,000 ตารางเมตร หรือ 26 ไร่ กว่าจะได้แอร์แต่ละเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผลิตกันว่าทำกันอย่างไร นี่คือบรรยากาศในโรงเหล็ก แอร์จะมาจากแผ่นเหล็กทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการตัด การพับ การเจาะ การขึ้นโครง ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องเจาะที่ถูกป้อนโปรแกรมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ จึงมีความแม่นยำมากกว่าคนทำนั่นเอง ทุกขั้นตอนจะมีการวางแผนเพื่อให้ชิ้นงานออกมาได้มาตรฐาน ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดของชิ้นงาน ไม่ว่าจะเป็นการเจาะ การปัด การลบโคมของตัวโลหะ เพื่อให้ชิ้นงานมีความสมบูรณ์มากขึ้น ส่วนแผนกนี้ทางโรงงาน Tasaki ก็ผลิตแผงวงจรขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นการกัดลายปริ้น การปั๊ม การขึ้นรูป การประกอบ และการปะกี ก็จะอยู่ในส่วนของแผนกนี้ทั้งหมดเลย เครื่องพันชิ่งเป็นเครื่องเจาะชิ้นงาน ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่พับแผ่นโลหะ เพื่อให้ได้ตามรูปทรงที่ต้องการ เมื่อผ่านเครื่องพับแผ่นโลหะมาแล้ว จะมีพนักงานคอยเก็บรายละเอียดของชิ้นงาน และจะเห็นโลหะต่างๆเป็นรูปทรงมากขึ้นตามที่เราต้องการ ส่วนแผนกนี้จะนำชิ้นงานมารอพ่นสี เข้าทำความสะอาด ขจัดคราบไขมัน และสิ่งสกปรกต่างๆ หลังจากนั้นก็จะส่งไปที่แผนกทำสี แผนกนี้จะเป็นการประกอบคอยล์ร้อน คอยล์เย็น และแผงวงจรสายไฟต่างๆ ตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวเครื่อง หลังจากนั้นตัวเครื่องจะถูกส่งไปที่ห้อง Safety Test เพื่อตรวจสอบว่าระบบไฟฟ้ามีปัญหาลงกาวหรือไม่ ในส่วนของคอยล์ร้อนจะถูกส่งมาที่ห้องทดสอบว่ามีสารทำความเย็นรั่วไหลหรือไม่ โดยการใช้เครื่องเช็ครั่วที่ได้มาตรฐานในการตรวจสอบ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขบวนการแพ็คสินค้าเข้ากล่อง ในส่วนของห้องนี้ห้องทดสอบระบบเครื่องปรับอากาศที่ออกฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ตั้งแต่ 1 ดาวถึง 5 ดาว ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงผลิตคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนตั้งแต่ 9,000 BTU จนถึง 1 ล้าน BTU ส่วนตรงนี้เป็นการเชื่อมท่อทองแดงผ่านไนโตรเจนเพื่อไม่ให้มีเขม่าตกค้างภายในท่อ ทางโรงงานมีการเชื่อมโดยออโต้เชื่อมเพื่อความแม่นยำในการเชื่อมมากขึ้น ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทดสอบหาตำแหน่งรั่วโดยใช้ไนโตรเจนอัดเอาไว้ที่ประมาณ 600 psi เพื่อจะได้เห็นตำแหน่งที่รั่วได้อย่างชัดเจน ในส่วนนี้จะเป็นโรงประกอบ AHU จะมีห้องทดสอบแอร์ขนาดใหญ่ตั้งแต่ 60,000 BTU จนถึง 1 ล้าน BTU แอร์ขนาดใหญ่เหมาะสำหรับติดตั้งในหอประชุม โรงงาน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า และสำนักงานต่างๆ ในโรงงานมีการติดตั้ง แอร์ EVAP ที่มีการระบายความร้อนด้วยน้ำ เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกอาคาร หรือในอาคารที่มีพื้นที่เปิด จะสามารถลดอุณหภูมิได้ประมาณ 5 องศา ทางโรงงานก็ยังมีประกอบแอร์ที่ใช้สำหรับติดตั้งในรถยนต์ ห้องทดสอบ VRF จะทดสอบแบบ Full Function Test ในโรงงานของเรามีคลังเก็บสินค้าขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานก่อนส่งสินค้าออกไปในประเทศไทยและต่างประเทศ ทางเรามีศูนย์บริการจำหน่ายอะไหล่เครื่องปรับอากาศทุกชิ้นส่วนในกรุงเทพมหานคร ต่างจังหวัดและต่างประเทศ เรามีสถานที่ทดสอบภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี ด้วยนวัตกรรมใหม่และสินค้าประหยัดพลังงาน Tasaki ขอเสนอเครื่องปรับอากาศ Tasaki โซล่าไฮบริดด้วยบอร์ดอัจฉริยะของ Tasaki ทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับเรื่องเหล่านี้ ด้วยนวัตกรรมใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ ประหยัดไฟ 2 ต่อ ด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 และระบบอินเวอร์เตอร์ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่สำรอง บำรุงรักษาง่าย คืนทุนเร็ว พร้อมงานบริการหลังการขาย ติดตั้งง่ายเหมือนแอร์บ้านทั่วไป เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อกี้ผมได้พาไปดูลายผลิตเครื่องปรับอากาศแอร์ Tasaki กว่าจะได้แอร์ที่มีคุณภาพแต่ละเครื่องก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมอยากให้ทุกท่านเปิดใจใช้แอร์ Tasaki แอร์ของคนไทยทำด้วยใจโตไปด้วยกัน สวัสดีครับ